สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราสองคนเป็นตัวแทนงานโภชนาการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
นะคะ
วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อการพัฒนาการบริการอาหารผู้ป่วยใน โดยกำหนดพลังงานตามขนาด M และ L ค่ะ โดยหัวข้อในการนำเสนอนะคะ ก็จะมีบทสรุปของผู้บริหาร ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรและหน่วยงาน การเรียนรู้ความต้องการ ความคาดหวังของลูกค้า กระบวนการและวิธีการปฏิบัติในอดีต เปรียบเทียบกับการปรับปรุงใหม่ที่ทำขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการวัดและการวิเคราะห์คุณภาพของผลงาน อุปสรรค ปัญหาแนวทางในการแก้ไข ความท้าทายต่อไป ปัจจัยแห่งความสำเร็จและความยั่งยืน และสุดท้ายที่เอกสารอ้างอิงค่ะ บทสรุปของผู้บริหารนะคะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ 4.0 มุ่งองค์กรสู่อนาคตแห่งประชาชนค่ะ โรงพยาบาลเรามีจุดเน้นทั้งหมด 4 เรื่อง เรื่องแรกนะคะ คือเรื่อง Safety เรื่องที่ 2 เรื่อง Process เรื่องที่ 3 Efficiency และสุดท้าย Clinical Quality ค่ะ อันนี้จะเป็นวัฒนธรรมขององค์กรโรงพยาบาลเรานะคะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ซื่อสัตย์รับผิดชอบและใส่ใจบริการค่ะ นี่จะเป็นโครงสร้างการบริหารงานโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะสำหรับผังของการบริหารงานหน่วยโภชนาการนะคะ เราแบ่งออกทั้งหมด 5 หน่วยค่ะ หน่วยแรกคือหน่วยโภชนาศาสตร์ ทำหน้าที่ในการให้ความรู้คนไข้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารและโภชนาการค่ะ หน่วยที่ 2 หน่วยผลิตอาหาร ทำหน้าที่ในการควบคุมและผลิตอาหารให้ตรงตามมาตรฐานคุณภาพของอาหาร โดยส่วนใหญ่แล้วจะให้การดูแลสำหรับคนไข้ทั่วไป หรือว่ามีข้อจำกัดเพียงเล็กน้อยค่ะ หน่วยที่ 3 คือหน่วยการบริการอาหาร หลังจากผลิตแล้วเราก็จะมีการบริการโดยการจัดเสิร์ฟอย่างไรให้ถูกต้องตามมาตรฐานของโรงพยาบาลค่ะ รวมถึงเขามีหน้าที่ในการทำเรื่องของการผสมนม ชงนม และการทำอาหารทางการแพทย์ค่ะ หน่วยที่ 4 หน่วยอาหารเฉพาะโรค อันนี้ก็จะเป็นการดูแลควบคุมและผลิตสำหรับอาหารที่มีข้อจำกัดเฉพาะเจาะจงกับโรคที่ผู้ป่วยเป็น และหน่วยสุดท้ายหน่วยที่ 5 คือหน่วยธุรการค่ะ พันธกิจของงานโภชนาการเรานะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ข้อหลักๆ อย่างเรื่องแรกก็คือจะเป็นการให้บริการทางด้านโภชนาบำบัด อันที่ 2 ก็จะเป็นการสนับสนุนเกี่ยวกับการเรียนการสอนทางด้านอาหารและโภชนาการ อันดับ 3 ก็คือเป็นทีมนำทางด้านวิชาการโภชนาบำบัดค่ะ และสุดท้ายเราจะช่วยในการสร้างและสนับสนุนงานวิจัย รวมถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโภชนาบำบัดค่ะ การเรียนรู้ความต้องการและความคาดหวังของลูกค้านะคะ ลูกค้าของงานโภชนาการค่ะ ก็คือคนไข้นะ คนไข้ที่นอนโรงพยาบาลส่วนใหญ่ปัญหาที่พบก็คือมักจะทานอาหารได้น้อยลง ถ้าการทานอาหารได้น้อยลงเป็นระยะเวลานานๆ ก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาทุพโภชนาการได้ เราเลยเริ่มเอาปัญหาตรงนี้นะคะ มาวิเคราะห์ว่าทำไมคนไข้ถึงทานอาหารได้น้อยลง พบว่าหลังจากวิเคราะห์สาเหตุแล้วพบออกมาทั้งหมด 4 ด้านหลักๆนะคะสำหรับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ ทางกายภาพ คนไข้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการรับรสที่ผิดปกติไปจากเดิม หรือ 2 อาจจะเกี่ยวข้องกับความทุกข์ทรมานในระหว่างที่รับประทานอาหาร อันเนื่องมาจากสภาวะของโรคที่เป็น ยกตัวอย่างเช่น เดิมทีคนไข้อาจจะมีแผลในปากไหม หรือมีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวการกลืนหรือเปล่า เลยทำให้ มีความสามารถในการกินอาหารได้น้อยลงค่ะ ส่วนเรื่องที่ 3 อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความชอบหรือความไม่ชอบในรสชาติหรือในกลิ่นของอาหาร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้เดิมทีเป็นคนไข้ที่กินอาหารรสจัดอยู่แล้ว ปรากฏว่ามานอนโรงพยาบาลนอกจากสภาวะโรคที่เป็น แล้วอาหารมีการจำกัดในเรื่องของปริมาณ แล้วก็รสชาติ ปริมาณโซเดียมอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้คนไข้มีความอยากอาหารที่น้อยลงนะ และเรื่องที่ 4 ก็คือการเปลี่ยนแปลงของด้านอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิตกกังวล ความเศร้า ความท้อแท้ใจ พวกนี้ก็อาจจะมีผลต่อความสามารถในการกินได้เหมือนกันค่ะ สำหรับความคาดหวังของผู้ป่วยหรือลูกค้าของเรานะคะ ก็เลยได้วิเคราะห์มาทั้งหมด 3 อย่างที่คนไข้น่าจะอยากได้ คือเรื่องแรก รสชาติอาหารอร่อย เรื่องที่ 2 ความสะอาดและความปลอดภัย และเรื่องที่ 3 คือความถูกต้องเหมาะสมกับโรคที่เป็น ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ มีทั้งหมด 3 ข้อ กินได้ กินดี และไม่เหลือทิ้ง หรือสำหรับเรื่องแรกกินได้ก็คือผู้รับบริการหรือตัวลูกค้าของเรา คนไข้ของเราเนี่ยได้รับสารอาหารและพลังงานที่เพียงพอเหมาะสม เรื่องนี้นี่คือกินได้ อันที่2คือกินดีคือมีความพึงพอใจไหมในการให้บริการแบบนี้นะคะ กับ 3 ไม่เหลือทิ้ง แปลว่าถ้ากินได้ดีขึ้น ใส่อาหารที่เหลือทิ้งน่าจะน้อยลงค่ะ สำหรับกระบวนการในอดีตนะคะ เดิมทีแล้วเนี่ยค่ะนักโภชนาการหรือนักบำบัดอาหารของโรงพยาบาลนะคะเราก็จะรับออเดอร์มาจากคำสั่งแพทย์ ว่าสำหรับคนไข้คนนี้นะควรได้รับพลังงานอยู่ประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน เราก็จัดอาหารและเรียบร้อยขึ้นไปจัดเสิร์ฟ ปรากฏว่าเราก็จะมีการตามขึ้นไปในการคัดกรอง และก็การประเมินภาวะโภชนาการค่ะ ว่าคนไข้สามารถกินได้มากน้อยแค่ไหน หรือมีปัญหาทางด้านโภชนาการตรงไหนไหมที่เราจะ ช่วยเหลือได้ การพัฒนากระบวนการสนับสนุนการให้บริการอาหารตามไซส์ M และ L ค่ะ อันแรกคือเรามีการจัดทำสื่อการให้ความรู้ทางด้านโภชนาการที่ต้องการอาหารตามไซส์พวกนี้นะคะ อันที่2 จัดทำโปรแกรมคำนวณพลังงานและสารอาหารใหม่ ทั้งอาหารทั่วไปแล้วก็อาหารทางสายให้อาหารด้วยค่ะ 3 ก็คือมีการจัดทำแบบฟอร์มการประเมินภาวะโภชนาการผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล อันที่ 4 มีการทำคู่มือการปฏิบัติงานในการจัดอาหารตามขนาด M และ L 5 มีการปรับโฟลของการทำอาหารทางสายให้อาหาร 6 มีการปรับโฟลของการทำนมผสม และสุดท้ายปรับการบริหารการจัดการคลังวัสดุ และก็เวชภัณฑ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ในการทำคู่มือในการปฏิบัติงาน จากเดิมทีเนี่ยค่ะนักโภชนาการมีการคำนวณสารอาหารและพลังงานตามขนาดไซส์ M และไซส์ L แล้วค่ะ แต่เวลาที่เราจะไปทำงานหรือไปปฏิบัติจริงอะค่ะเราก็จะมีผู้ช่วยนักโภชนาการอีกทีนึงนะคะเราก็จะมีสื่อตรงนี้ค่ะ เป็นสื่อกลางทำให้เขาสามารถที่จะจัดอาหารได้ถูกต้องตามที่เรากำหนดไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการวัดและการวิเคราะห์คุณภาพของผลงานค่ะ
ค่ะ การวัดวิเคราะห์คุณภาพของผลการทำงานและประโยชน์ที่ได้รับ ร้อยละผู้ป่วยในหอผู้ป่วยวอร์ดนำร่อง ที่ได้รับการดูแลด้านโภชนบำบัดตามขนาด M และ L เป้าหมายของเรามากกว่าร้อยละ 95 ผลลัพธ์ร้อยละ 94 ร้อยละผู้ป่วยในหอผู้ป่วยวอร์ดนำร่องได้รับสารอาหารและพลังงานเพียงพอจากการให้การบริการอาหารตามขนาด M และ L เป้าหมายมากกว่าร้อยละ 70 ผลลัพธ์ร้อยละ 75 ร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการหลังมีการปรับให้มาตรฐานอาหารตามขนาด M และ L โดยการประเมินความพึงพอใจแบบ Face to Face เป้าหมายมากกว่าร้อยละ 70 ผลลัพธ์ร้อยละ 75 ร้อยละปริมาณเศษอาหารที่ลดลง หลังจากมีการปรับให้บริการตามขนาดอาหาร M และ L เป้าหมายเศษอาหารที่จะต้องลดลงมากกว่าร้อยละ 50 ผลลัพธ์เมื่อเดือนตุลา 2564 น้ำหนักเศษอาหารที่ลดลงคิดเป็นร้อยละ 10 ปัญหาและอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะคะ ในการปรับเมนูอาหารทั้ง 31 วัน นอกจากต้องจัดให้เหมาะสมด้านโภชนบำบัดแล้ว เรายังต้องคำนึงถึงหน้าตาของอาหาร สีสันของอาหารในแต่ละชนิดด้วย ช่วงการปรับเปลี่ยนเมนู จำเป็นเราต้องใช้สื่อการสอน การอบรม การใช้อุปกรณ์ในการจัดเสิร์ฟ เพื่อให้พนักงานช่วยงานโภชนาการ มีความเข้าใจ และลดการเกิดข้อผิดพลาดให้กับอาหารกับผู้ป่วยค่ะ ความท้าทายของเราในปี 2566 ผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล จะได้รับพลังงานและสารอาหารเพียงพอตามแพทย์กำหนดมากกว่าร้อยละ 80 สุดท้ายนี้ปัจจัยแห่งความสำเร็จและความยั่งยืน ต้องขอขอบพระคุณการสนับสนุนจากผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารของโรงพยาบาล ความรู้ ความสามารถ และความร่วมมือกันของบุคลากรในหน่วยงานโภชนาการ และหน่วยงานอื่น ๆ ในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้อง และมีเป้าหมายร่วมกันในการให้บริการด้านโภชนบำบัด ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน มุ่งส่งเสริม ป้องกัน และฟื้นฟู การเสริมสร้างโภชนาการที่ดีให้กับผู้ป่วยและประชาชน เพื่อสอดคล้องกับพันธกิจของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ขอบคุณค่ะ